การบ้านการเมืองยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ สมาชิกวุฒิสภาอุปกิต ท่านออกมาเปิดแถลงข่าวครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่เป็นประเด็นตั้งแต่กรณีรังสิมันต์ โรมอภิปรายในสภา
ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องมาถึงกรณีที่พันตำรวจโทท่านหนึ่งสารวัตรสืบที่พญาไท
คุณมานะพงศ์
มีจดหมายไปถึงกรรมการตุลาการเกี่ยวกับกรณีเหตุการณ์เรื่องการเปลี่ยนหมายจับกลายเป็นการเพิกถอนหมายจับ และคุณอุปกิต ก็ตกเป็นผมใช้คำว่าจำเลยสังคมก็อาจจะเรียกได้เมื่อวานนี้เจ้าตัวเปิดแถลงข่าวไล่เลียงเหตุการณ์แน่นอน บอกว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอกเงินผิดกฎหมายทุนมีรัฐอย่างที่อภิปรายหรือมีการตั้งข้อกล่าวหาถึงขนาดไปขอหมายจับ แล้วก็ไล่เลียงตั้งแต่ ลูกเขยถูกจับในคดียาเสพติดกับฟอกเงิน จริงๆเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาก็อยู่ที่บ้านบ้านพักของตนเองนี่แหละสุขุมวิทหกสิบเก้า ลูกเขยโดนจับ ถ้าตนเองมีอำนาจวาสนาจริงๆ ทำไมถึงให้ลูกเขยโดนจับแล้วไม่ได้ประกันจนถึงทุกวันนี้เจ็ดเดือน ทุกวันนี้ ลูก
ลูกของลูกเขย
หลานก็ร้องไห้ทุกวัน
ก็คือหลานตัวเองเนี่ยก็ร้องไห้ทุกวันส่วน
ลูกสาวก็โทรมาขอให้ช่วยก็ช่วยไม่ได้
อืม
ลูกเขยของผม ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านนั้นมานานแล้วนะครับ และในขณะจับกุม ก็ได้เดินเล่นกับลูกเล็กอยู่ หลานของผมเองนะครับ หากผมเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างที่เขาว่านะครับ ฝ่ายตำรวจ อยากที่จะช่วยผม ก็ช่วยตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำถึงบัดนี้เจ็ดเดือนแล้วครับ หลานเล็กๆผมร้องไห้ทุกวัน แม่เขาซึ่งเป็นลูกสาวผม ก็โทรมา ทุกวันซึ่งผมก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับ ผมนั้นไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใด ที่จะไปสามารถสั่งย้ายใครหรือกดดัน ให้ย้ายใครได้พันตำรวจโทมานพงศ์และพวกโดนย้ายเนื่องจาก เป็นการย้ายประจำรอบ และก็โดนย้ายเนื่องจากไม่มีผลงาน ใน สามสี่ เดือนมีแค่คดีทูเมล่าอยู่คดีเดียว แถมการย้ายในครั้งนี้เนี่ยครับ ไม่ได้ย้ายหรือลงโทษ ย้ายไปในตำแหน่งใกล้เคียงกัน คือผมก็ไม่ทราบว่าผมมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นถ้าผมมีอิทธิพลจริงผมก็ต้องย้ายเขา ออกไป ไกลๆนะครับ
ก็บอกในประมาณว่าวันที่ถูกย้ายเนี่ย ไม่ได้ดูแลรับผิดชอบในคดีทุนมินรัฐแล้วหรือรวมถึงคดีของคุณอุปกิตเอง เพราะฉะนั้น มันไม่ได้เกี่ยวข้องอันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นต่อมาก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่ถูกพาดพิงว่าเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องฟอกเงิน มีการเอาเงินจากการค้ายาเสพติด โอนเข้ามาผ่านแล้วก็จ่ายค่าไฟฟ้า คุณสุภกิจก็บอกนะครับว่าที่มาที่ไป ไปเปิดโรงแรม และปรากฏว่าทางโน้น ต้องการที่จะซื้อไฟจากประเทศไทยให้เกิดความเสถียร ก็มีการลักษณะโอนเงินแมทชิ่งกันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไร มีเงินจากทางโน้นมาถ้ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยมันนิดเดียว แต่ส่วนหลักเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายค่าไฟฟ้าให้การไฟฟ้าภูมิภาค ใครจะดำเนินการเอาเงินผิดกฎหมายมากฎหมายมาฟอกเงินการไฟฟ้า อันนี้เป็นคำชี้แจงลองฟังบางช่วงบางตอนดู
จะเห็นได้ว่าเงินที่รับเป็นเงินที่รับตามสัญญาตามใบแจ้งหนี้ถูกต้องตามกฎหมายแต่พอไปใช้บริการฝากโอนเงินก็มีเงินบางส่วนมาจากบัญชีที่ถูกตำรวจนครบาลกล่าวหาแต่ทั้งหมดปลายทางอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถ้าจับก็ต้องไปจับการไฟฟ้าด้วยสิครับผมอยากจะถามว่าเงินค่าไฟฟ้าที่ถูกกฎหมายอยู่แล้วไม่มีใครคิดที่จะเอาไปฟอกผ่านบริการ ฝากโอนเงิน ให้เป็นเงินผิดกฎหมายแล้วไปจ่ายค่าไฟฟ้าหรอครับหลักฐานจาก Viber Chat อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นการปั้นเป็นการแปลผิดเป็นการใส่ความผมทั้งนั้นผมยอมรับมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่ทูมิล่าเขาโดนจับว่าผมรู้จักกับเขาผมรู้จักมาเป็นสิบสิบปีแล้วผมไปทำธุรกิจในบ้านเขาผมก็ปรึกษาเขาเวลาเขามาทำธุรกิจในบ้านผมเขาก็ปรึกษาผมนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนที่อยู่โอ้อยู่เบื้องหลังอย่างงู้นงี้ผมไม่ได้ไปตั้งแปดปีแล้วผมไปอยู่เบื้องหลังอะไรเปอร์เซ็นต์แค่ไม่เท่าไหร่มีไม่กี่บัญชีที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วคุณก็บอกเลยเหรอครับว่า นี่เป็นเงินยาเสพติดทั้งหมดบัญชีต่างๆที่คนโอนเงินอีกตั้งกี่ร้อยบัญชีไม่ไปตรวจสอบตรวจสอบแค่ห้าบัญชีของคนที่มีการกระทำผิดด้านยาเสพติด
เคยคิดไหมคะว่าจะลาออกเพื่อรักษาสถาบันวุฒิสภาไว้อะค่ะ
ผมก็คิดครับผมก็คิดแต่ว่าถ้าเกิดผมลาออกก็เท่ากับผมผิดสิครับผมสามารถที่จะ ปกป้องเกียรติผมได้ด้วยการไม่ต้องไม่ไม่ได้ลาออกนะครับการลาออกนี่ เป็นประโยชน์อะไรครับผมไม่อยากที่จะไปเข้าทางใครว่าพอมาปักปั๊มกันปุ๊บ อะไรต่ออะไรยังไม่ทันพิสูจน์ก็ลาออก
ท่านผู้ชม คุณอุปกิตระบุว่าข้อมูลเกี่ยวกับแชท ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดคุณรังสิมันต์ โรมเคยเอาไปอภิปรายในสภาเป็นแชท คุณอุปกิตระบุว่ามีการตัดต่อ
ใช่ค่ะ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
คือบอกว่ามันมีแชทที่เหมือนกับมีการพูดถึงธุรกิจอื่น แต่ถูกเอาไปใช้หมายความถึงธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
แล้วก็บอกไปถึงขนาดว่าถูกตำรวจชุดทำคดีชุดสืบเอาเป็นหลักฐานในชั้นศาลเพื่อขอหมายจับ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่งแล้วล่ะก็คือฝั่งคุณสุภกิจอุปกิจ สุดท้าย ก็ยังต้องไหว้สาบาน แล้วก็สาปแช่ง
ผมขอสาบาน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกว่าผมและครอบครัว ไม่เคยทำธุรกิจยาเสพติดอย่างที่โดนกล่าวหา ไม่คิดจะทำและไม่มีวันทำ แต่หากใครใส่ร้ายและกล่าวหาผมและครอบครัว ผมขอให้ท่านเหล่านั้นและครอบครัวประสบความวิบัติ ถ้ามีอันเป็นไป ผมไม่มีวันที่จะทรยศต่อต้นตระกูลผมทำลายชื่อเสียงของวงตระกูลที่สั่งสมกันมานานยาวนานเด็ดขาดเพราะนี่คือเกียรติยศ ผมรักยิ่งกว่าชีวิตผม
และแน่นอน คำถามเรื่อง ตึกของคุณอุปกิตอยู่ในซอยแถวอารี
ค่ะ
ถูกใช้ไปที่ประการพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกของพรรคนี้ คุณอุปกิตระบุนะครับว่าคุณพีรพันธ์ คงจะขับรถผ่านไป
แล้วก็เห็นว่าประกาศให้เช่าเพราะผมติดป้ายไว้ก็เลยโทรมาติดต่อขอเช่า ซึ่งคุณพีรพันธ์บอกว่าเช่าเป็นออฟฟิศส่วนตัว แต่ภายหลังหลังจากนั้นหนึ่งปีกลายเป็นมาเป็นที่ตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งคุณอุปกิตบอกว่าตัวเองไม่รู้มาก่อน แล้วที่สำคัญก็บอกด้วยว่าไม่ได้รู้จักพลเอกประยุทธ์ส่วนตัว แต่ที่ได้มาเป็นสวเนี่ยเพราะว่าตัวเองถูกเลือกเพราะมีความเชี่ยวชาญด้านต่างประเทศและเรื่องไฟฟ้า
น่าจะเป็นเรื่องการเมือง ตึก ที่พรรค พรรคของท่านนายก ใช้อยู่เนี่ยเป็นตึกของผมครับผมยอมรับตอนที่เขามาเช่าตึกผมผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะ ทำนำไปทำพรรคการเมือง มันตั้งปีหนึ่งก่อนที่จะจะจัดตั้งพรรคนี้ แล้วจริงๆถ้าให้ยุติธรรม ผมไม่รู้จักท่านนายกส่วนตัวนะครับ ท่านก็ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อะไรเลยนะครับแล้วก็ผมให้ พรรคนี้เช่าอย่างถูกต้องมีสัญญาเช่ากัน และเบื้องต้นผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะเอามาทำพรรคผมก็เลยเป็นเหยื่อของการเมืองเนี่ยนะครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ขณะที่รังสิมันต์ โรมเมื่อวานนี้ไปหาเสียงที่ปทุมธานีของก้าวไกล ใช้โอกาสนั้นตอบคำถามยืนยันประการแรกก็คือทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล อันที่อภิปรายคุณอุปกิตที่ว่านี้ แล้วก็ตั้งคำถาม บอกว่าไม่รู้จักพลเอกประยุทธ์ แล้ว ใครเป็นคนเลือกคุณอุปกิตมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาใช่พลเอกประยุทธ์หรือเปล่า ที่ไปปฏิเสธว่าไม่มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็ไล่เลียงต่อมาอีกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่บอกว่าเอาหลักฐานเท็จไปอภิปรายเรื่องแชท ตรงไหนที่เท็จ ให้ไล่เลียงออกมา แล้วก็รวมถึงประเด็นที่บอกว่าตำรวจ พันตำรวจโท
มานะพงศ์
ไปยื่นศาลเป็นการบิดเบือนเท็จ
ค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมบอกแล้วคุณอุปกิตเอามาจากไหน
อืม
ไปได้ข้อมูลที่ว่านี้ได้ยังไง
บอกคนที่จะเข้าถึงเอกสารชุดนี้ได้มีแค่สองคนนะคือตำรวจที่ไปขอออกหมายจับกับตัวศาลเองอ่ะแล้วคุณอุปกิตได้มาได้ยังไงถ้าไม่มีเส้นหรือคนวงในช่วยจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
สุดท้ายรังสิมันต์โรมก็บอกว่าจะสาบานว่าไม่เกี่ยวข้องและจะสาปแช่งผม ไม่เป็นไร วันนี้อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่สุดในชีวิต
จะได้เห็นกันไปเลยว่าคนที่สาบานต้องโดนอะไร
ท่านจะสาบานว่าท่านไม่เกี่ยวข้องและสาปแช่งผมเนี่ย วันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาผมอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่สุดในชีวิตเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นกันเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย คนที่สาบานนะครับจะต้องโดนอะไรเอาล่ะท่านจะมีทฤษฎีเชื่อนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทุกอย่างมันเป็นขบวนการในการตรวจสอบท่านในการตรวจสอบรัฐบาล แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมนำเสนอในสภานะครับมันคือหลักฐาน และวันนี้นะครับสิ่งที่คุณอุปกิตสวอุปกิตหรือสวทรงเอชี้แจงเนี่ยท่านไม่ได้เอาหลักฐานมาหักล้างผมเลย นี่คือประเด็นสำคัญนะครับดังนั้นจะเรียกดราม่าอย่างไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจนะครับผมก็จะเดินหน้าในการตรวจสอบต่อไปแล้วผมต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรกับคุณอุปกิตส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับคุณอุปกิตส่วนตัวนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลแต่การจะไต่
ขณะที่คุณอุปกิตก็ให้ทนายความไปยื่นเรื่องต่อศาลตอนที่แถลงนึกว่าฟ้องแต่จริงๆไปยื่นขอความเป็นธรรมและให้ดำเนินการกรณีพันตำรวจโทพญาไทเนี่ย
ค่ะ พันตำรวจโทมานะพงษ์วงศ์พิพัฒน์นะคะในตอนนั้นที่เป็นตำรวจสืบสวนอยู่บชนแล้วก็ไปยื่นขอออกหมายจับคือทนายที่คุณอุปกิตมอบอำนาจให้ทนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีบอกว่าอยากจะมายื่นร้องต่อศาลและขอความเป็นธรรมว่าพันตำรวจมานะพงษ์ใช้พยานหลักฐานที่มายื่นขอออกหมายจับอะเป็นพยานหลักฐานที่บิดเบือนข้อเท็จจริงก็น่าจะหมายถึง
ซึ่งไม่สามารถขอหมายจับ
ใช่บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือถ้าศาลเห็นว่าไม่ชอบก็ขอให้ศาลไต่สวนเลยเพราะเท่ากับว่าศาลก็จะเสียหายไปด้วย
รวมถึงจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
อืม
นี่เป็นประ